สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับคุณครูนนภักษ์ นะครับ กับวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้ว วันนี้ เราจะมาขึ้นบทต่อไปนะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วที่เรา เรียนพื้นฐานเกี่ยวกับทศนิยมไปหมดแล้วนะครับ วันนี้เราจะนำทศนิยมมาดำเนินการแล้ว นะครับมาวันนี้เราเริ่มต้นด้วยการ บวกทศนิยมนั่นเองนะครับ การบวกทศนิยม นะครับมา การบวกทศนิยมนะ หลักการก็จะคล้ายๆกับการบวกจำนวนธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ ลองมาดูตัวอย่างกันเลย ไม่ยากเลยนะ ตัวอย่างนะครับ คุณครูเอาเป็น เท่าไหร่ดี สองร้อยห้าสิบ จุดเจ็ดห้า บวกกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดห้าศูนย์ ละกัน โอเค มา ลองดูโจทย์ข้อนี้นะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งเนาะ ปึ๊บ วิธีการนะครับ เรา ข้อสำคัญของการบวกทศนิยมเนี่ย เราต้องตั้งจุดให้ตรงกันนะครับ แต่ว่าข้อนี้ทศนิยมเป็นสองตำแหน่งเท่ากันเนี่ย มันก็จะมีปัญหาได้น้อยนะ เพราะว่าเวลาเขียนมันก็จะเท่ากันอยู่แล้วครับ ขั้นตอนแรกเรา ที่ทำนะ เราเขียนจุดก่อนของตัวตั้ง แล้วก็จุดของตัวบวกนะครับ เออ วันนี้บวกกันนะ ขีดเส้นรอเลย โอ้ย เส้นเบี้ยวเล็กน้อยไม่เป็นไร ปึ๊บ โอเค เราดูตัวตั้งนะครับ สองร้อยห้าสิบจุดเจ็ดห้า เราใส่จุดเจ็ดห้า หลักให้ตรงนะ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ เราไล่ทีละหลักเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพลาดหลักได้นะครับ หลักการสำคัญที่สุดของการบวกทศนิยม คือการตั้งหลักให้มันตรงกัน นั่นเอง ถ้าเราตั้งหลักตรงได้ตอนบวกก็ไม่ยากแล้วนะครับ ต่อไปตัวบวก หลังจุดมี ห้า ศูนย์ แล้วก็หลักหน่วยเป็น สาม หลักสิบเป็น เก้า แล้วก็หลักร้อยเป็น หนึ่ง อ่า ทีนี้เราจะเห็นว่าเวลาตั้งนะครับ จุดต้องอยู่ตรงกันเสมอนะ สำหรับการบวกนะครับ จุดต้องอยู่ตรงกัน เสร็จแล้วเราก็ไล่ทศนิยมไป แล้วก็ไล่จำนวนที่อยู่หน้าจุดไป ทีนี้เวลาบวกใช้หลักการเดียวกับการบวก ลบทั่วไปเลยนะครับ คือบวกจากทางขวาก่อน นั่นเองนะ มา เริ่มเลย ทางขวาสุดตัวนี้นะครับ ห้าบวกศูนย์ก็จะเท่ากับ ห้า อ่า ต่อไป เจ็ดบวกห้าเท่ากับ สิบสอง ใส่ สอง แล้วก็ไปทด หนึ่ง ที่หลักต่อไปได้เลย เหมือนกับการบวกทั่วไปเลยเห็นไหม ต่อไปจุด ถ้าข้างบนมีจุดข้างล่างก็ต้องมีจุดเหมือนกันในตำแหน่งเดียวกันนะครับ เออ อย่าลืม เสร็จแล้ว ศูนย์บวกสามเป็น สาม ทดอีกหนึ่ง กลายเป็น สี่ นั่นเอง ห้าบวกเก้าเป็น สิบสี่ ใส่ สี่ ทด หนึ่ง ในหลักถัดไป และ สองบวกหนึ่งเป็น สาม ทดอีกหนึ่งเป็น สี่ เรียบร้อยแล้ว เออ ง่ายใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ ก็จะตอบ สี่ร้อยสี่สิบสี่จุดสองห้า นั่นเอง อ่า ง่ายๆนะครับ ขอทบทวนหลักการอีกครั้งหนึ่งก่อนจะขึ้นอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับข้อนี้เราเน้นคุณครูเน้นมากเลยที่การตั้งจุดนะ จุดต้องตั้งตรงกันเสมอนะครับ เสร็จแล้วเราไล่ทศนิยม ตำแหน่งต่างๆ ไล่จำนวนที่อยู่หน้าทศนิยมนะครับ แล้วก็นำมาบวกกัน โดยวิธีบวกนี้บวกแบบปกติคล้ายๆจำนวนธรรมดาเลย เรื่องทศนิยมจะบวกกันง่ายนะ ถ้าเราตั้งหลักถูก ก็ไม่น่าจะตอบผิดนะครับ มาลองดูตัวอย่างที่สองกัน ตัวอย่างสอง ทีนี้เดี๋ยวจะให้ลองดูข้อที่ทศนิยมตำแหน่งไม่เท่ากันแล้วนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ เอาเป็น สามร้อยห้าสิบเก้าจุดสอง บวก สี่ร้อยแปดสิบแปด จุด ห้าสองสอง อ่า ทีนี้เราจะเห็นว่าตัวอย่างแรกนะครับ มีทศนิยมแค่ตำแหน่งเดียวนะ เออ สี่เหลี่ยมเบี้ยวเล็กน้อยไม่เป็นไร แต่ว่าตัวตั้งมีทศนิยมตำแหน่งเดียว แต่ตัวบวกมีสามตำแหน่งจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ ขั้นตอนเหมือนเดิมเลย คุณครูจะตั้งจุดก่อนนะ นี้จุดของตัวตั้ง แล้วก็จุดของตัวบวก เขียนบวกรอไว้เลย แล้วก็ขีดเส้นรอ ปึ๊บ เออ อ่ะ ทีนี้ตัวตั้งนะครับ หลังจุดมีเลขสอง ก็ใส่เลขสองเข้าไป แล้วก็หน้าจุดมีเก้า ห้า สาม สามร้อยห้าสิบเก้า แบบนี้ ต่อไปตัวบวกนะครับ หลังจุดมีสามตำแหน่ง เราก็ใส่ห้า สอง สอง หน้าจุดไล่ไปเลย แปด แปด สี่ สี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ เออ ต้องแบบนี้นะ ถ้าเป็นการบวกจำนวนธรรมดาทั่วไปเนี่ย ทุกอย่างมันจะต้องชิดขวาหมดเลยถูกไหมที่เราเคยเรียนมา แต่ว่าถ้าเป็นทศนิยมนะครับ เราตั้งจุดก่อนแล้วก็ค่อยไล่แบบนี้นะ ทำช้าๆนะครับ ค่อยๆดู ทีนี้เพื่อกันความสับสนนะครับ ตรงช่องว่างหลังเลขสอง มีอีกสองตำแหน่งถูกไหม เราสามารถเติมศูนย์ได้เลย ศูนย์เติมท้ายค่าเท่าเดิมเนาะ เราเรียนทศนิยมที่เท่ากันแล้วนะครับ ทีนี้พอเราเติมศูนย์แล้วทีนี้ตำแหน่งมันก็จะเป็นสามตำแหน่งเท่ากันแล้ว ทีนี้เราก็จะบวกได้ง่ายๆขึ้นนะครับ เหมือนเดิมไล่จากหลักขวาสุดนะ ในที่นี้คือหลักส่วนพันนั่นเองนะ ศูนย์บวกสองเป็นสอง ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด จุดเจอจุดก็เป็นจุดเหมือนกันนะ อย่าลืมนะครับ แล้วก็เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดหนึ่ง หลักการบวกเหมือนเลขธรรมดาเลยนะครับ ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม ทดอีกหนึ่งเป็นสิบสี่ ก็ใส่สี่ทดหนึ่ง และสามบวกสี่เป็นเจ็ด ทดอีกหนึ่งเป็นแปด เรียบร้อย อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบนะครับ แปดร้อย สี่สิบเจ็ด จุดเจ็ด สอง สอง นั่นเอง เออ เรียบร้อยแค่นี้นะครับ ทวนอีกรอบหนึ่งเพื่อความแน่ใจนะ เวลาตั้งโจทย์นะครับ ตั้งวิธีทำอย่าลืมจุดต้องอยู่ตรงกันเสมอทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวบวกนะ แล้วค่อยๆไล่ทศนิยมไป ไม่ใช่ชิดขวาหมดเลยเหมือนกับการบวกจำนวนธรรมดานะครับ จะต่างกันแค่ตรงนี้แหละ ถ้าเป็นบวกจำนวนธรรมดา ถ้าตรงนี้มีสี่หลัก ตรงนี้มีหกหลัก มันก็จะไปชิดขวาหมดเลยเนาะ เพื่อให้หลักหน่วยมันตรงกัน แต่ว่า ในที่นี้ไม่ใช่นะครับ สำหรับทศนิยมต้อง ดูตามตำแหน่งของมันให้มันอยู่ตำแหน่งเหมือนเดิม แล้วถ้ามันมีตำแหน่งว่าง เราสามารถเติมศูนย์ต่อท้ายได้เสมอนะครับ ศูนย์ต่อท้ายทศนิยมมีค่าเท่าเดิมนะ พอเราเติมศูนย์แล้วทีนี้พอหลักครบเราก็ทำการบวกแบบธรรมดาทั่วไปเลย ได้คำตอบตามนี้นั่นเอง นะครับ มาทีนี้มาดูการบ้าน คุณครูหาการบ้านให้ก่อนนะครับ การบวกทศนิยมนะ เราอยู่แบบฝึกหัดเล่มสองเหมือนเดิม นี่นะ แบบฝึกหัดเล่มสอง เออ ของครูเป็นเล่มเฉลยนะครับ ครูหาก่อน แบบฝึกหัดเรื่องการบวกทศนิยม อ่า การบวกทศนิยม โอ้โห มีประมาณสามหน้าคุณครู ให้ทำเป็นหน้า หน้าอะไรดี หน้าเจ็ดสิบเก้าแล้วกันนะครับ หน้าเจ็ดสิบเก้าน่าจะกำลังดีที่สุดคุณครูเขียนไว้ให้นะ เปลี่ยนสีซะหน่อยเพื่อให้รู้ว่าเป็นการบ้าน ตรงนี้แล้วกัน การบ้านนะครับ หน้า เจ็ดสิบเก้า ทั้งหมดมีแปดข้อนะครับ เออ ทำกันมาเหมือนเดิมทำแล้ว ถ่ายรูปแล้วก็ลงในอัลบั้มกลุ่ม เดี๋ยวคุณครูจะไปไล่ดูทีหลังเองนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เออ เรียบร้อยนะครับ สำหรับการบวกทศนิยมนะ ใครตามไม่ทันอย่างไรลองย้อนกลับดูนะ คุณครูสรุปให้ ทุกตัวอย่างเลย ตัวอย่างแรกก็สรุป ตัวอย่างสองก็สรุปนะครับ ใช้หลักการเดียวกัน ไม่มีปัญหานะ โอเค ทีนี้ใครมีอะไรสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถามผ่านครูประจำชั้นก็ได้ ถามโดยตรงมาที่คุณครูเลยก็ได้ ถามครูอมรินทร์ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา โอเค วันนี้ก็เจอกันประมาณนี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ